มันก็จะมีถั่วลิสง อันนั้นอะไรนะ
มะพร้าวคั่ว
มะพร้าวคั่ว อันนู้นมะนาว อันนี้ไส้นี้เขาเอาอะไรเคี่ยวน้ำตาล
มีข่า มีตะไคร้ ข่า ตะไคร้ ขิง โขลกให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ผัดใส่กับกะปิ
เจ้า
ใส่กะปิด้วยนิดนึง
ค่ะ ใส่กะปิผัด พอมันหอมแล้วก็ใส่
ขอบคุณด้วยมังกร
ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวอะค่ะ
อ๋อ น้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำไปนิดเดียวพอ อย่าใส่เยอะ แล้วก็เคี่ยวจน
เคี่ยวนานไหมคะ
นานค่ะ พอมันเหนียวแล้วเราก็ อันนี้ที่มันให้มันข้น เพราะว่าเราใส่มะพร้าวขูด
อ๋อ
ที่คั่วเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ข้นห่อง่ายหน่อย
อ๋อ ถ้ามันเหลวๆ มันก็จะอันนี้ยากนะ
ค่ะ เพราะว่า
มันจะไหลออก
มันจะไหลออก
ส่วนอันนี้ก็จะมีพริกสด
แต่ถ้าที่มันเป็นเหลวๆ เนี่ย คือเฮากินเลย
อ๋อ อันนี้คือทำเป็นคำจำเป็นที่จะต้องทำแบบว่า
ให้มันนี้หน่อย
ห่อยาก
เห็นตลาดนัดที่เขาทำขายเนี่ย ปุ๊บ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  เราก็ไปแอบดูเขาเฉยๆ นะ เหมือนจะง่าย ขอบคุณค่ะ